สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโด่ง จากช่อง My Polo Ralph Lauren EP นี้เจอกันอีกแล้วนะครับ โดยปกติแล้วผมเป็นคนที่ใส่ขาสั้นตลอด ใส่ขายาวน้อยมาก เพราะเป็นคนขี้ร้อนนะครับ ทำให้ผมมีไอเทม ของโปโลที่เป็นกางเกงขาสั้นเยอะหลายตัว ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น2ตัวที่ผมมีครับ เป็นผ้าลินิน เป็นโปโลผ้าลินิน ซึ่งเหมาะมากกับใส่ใน อากาศบ้านเรา เพราะว่า ร้อนใส่กางเกงขาสั้นผ้าลินินสบายเลย ใส่ได้ตลอด ใส่ได้ทั้งปีครับ เพราะมันร้อนจริงอากาศบ้านเรา เหมาะมากกับกางเกงขาสั้น ยิ่งผ้าลินินด้วย ยิ่งสบายเลย เพราะมันระบายอากาศดี ของผมมีสองตัวที่เป็นผ้าลินินตอนนี้ครับ เป็นกางเกงขาสั้น อีกตัวนึงสีกรม นะครับ อีกตัวนึงสีขาว เป็นขาสั้นทุกทั้งสองตัวเลยนะครับ ลักษณะนี้ สีขาว เดี๋ยวมาดูตัวสีกลมก่อนนะ ตัวสีกลมจะเป็นลักษณะ เป็นกระดุมมีหูรอยเข็มขัดนะครับ มีซิปลักษณะนี้นะครับผม จะเป็น กางเกงคลาสสิกทั่วไป นะครับ ปักโลโก้เล็กโปโลเล็กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้ จะมีกระดุม3เม็ดเวลา ถอดออกมาจะมีตรงนี้ตรงนี้ลักษณะ ตรงนี้นี้ไอตัวนี้จะไม่เห็นกระดุมนะเวลาใส่ มันจะซ่อนกระดุมไว้ detail ของเขา เวลาปิดนี้จะดูเรียบร้อยเรียบๆนะครับ ผ้าลินินจะเด้งมาก สวยมากครับตัวนี้สีกลม เปิดลักษณะนี้ลักษณะนี้ ผมว่าข้อเสียของกระดุมแบบนี้นะ เวลาเข้าห้องน้ำลำบากนิดนึงเพราะมันต้องแกะ3กระดุม3เม็ดตรงนี้ก็เม็ดหนึ่ง นี่เม็ดหนึ่งและตรงนี้เม็ดหนึ่ง เวลาเราปวด จะเข้าห้องน้ำมากๆนี่ลำบากนิดนึงต้องใช้เวลาในการถอดกระดุมหลายเม็ดนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าพอใส่ออกมาแล้วจะสวยมันจะเรียบร้อยดูเรียบร้อย ใส่เสื้อโปโล สวยมากตัวนี้มันจะดูเรียบร้อยเลยครับ แล้วเรามาดู detail ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้ นะครับเป็นไซส์32ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะผ้าลินิน 100% นะครับ ตัวนี้ผ้าลินิน 100% Made in ศรีลังกาไซส์32จะเป็นทรง straight fit นะครับ เป็นขาตรงถ้าเป็นกางเกงขายาวตัวนี้มันจะเข้ารูปนิดๆขาไม่กว้างมากเข้ารูปนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับรัดต้นขาครับ พอดีพอดีใส่สบาย ไม่ได้รัดต้นขามาก นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าเชื่อมกับตัวซิปตัวนี้เวลาเราจัดระเบียบตรงนี้จะสวยมาก ซึ่ง detail ตรงนี้โปโลจะมีให้นะ การเย็บเก็บงาน ก็เรียบร้อยนะครับผม detail เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะมี นิดนึง เวลาใส่มันจะ เปิดออกอย่างนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ด้านนอกกัน ตัวนี้ผ้าลินินสวยเลยครับเด้งเด้งดีผ้าตัวนี้ บางนิดนึงนะครับมีกระเป๋าตรงนี้ผ้าไม่หนา ผ้าบางๆแต่เนื้อเด้งดีเนื้อเด้งดีมากเลย มีกระเป๋าข้างมีกระเป๋า แบบนี้มีกระเป๋าด้านนี้กระเป๋าหลัง จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีกระดุม ตรงนี้แล้วก็มีปักโลโก้เล็กตรงนี้นะครับ ผ้าสวยมากตัวนี้ ใส่กับเสื้อโปโลสีขาวสวยเลย เนื้อเด้งดี แต่ผ้าบางสำหรับผมว่าผ้าบางแต่ก็ใส่สบายครับ ถ้าเป็นสีขาวจะบางไปนิดนึงแต่เป็นสีกรมมันก็โอเคมันไม่เห็น ชุดชั้นในของเราไม่เห็นกางเกงใน นะครับ เพราะสีมันเข้ม ตะเข็บอันนี้จะเป็น ตะเข็บสอยนะครับ สวยเลยตะเข็บสอย ข้อดีผ้าลินินอย่างหนึ่งคือใส่สบาย ใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศดีอีกอย่างหนึ่งพอมันเก่า มันเฟด แต่มันยังดูดีมันเหมือนคล้ายๆกางเกงยีนนะครับ คล้ายๆผ้าเดนิมของกางเกงยีนเฟดแล้วก็ยังสวยผ้าลินินก็เหมือนกันผมว่า พอเฟดก็ยังสวยยังใส่ได้ ข้อดีของผ้าลินิน มันเฟดแล้วยิ่งเฟดยิ่งสวย ยิ่งใส่สบาย ครับ นี่ detail ตัวนี้ สีกรม แต่มันดูสีขาวตอนนั้น สีขาวนี้จะเป็นลักษณะเอวยางยืดนะครับ ตัวนี้เป็นเอวยางยืดแล้วก็มี สายดึงกระชับเอวอย่างนี้ ตัวนี้ detail นี้จะแปลกนิดนึง จะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากจะเป็นแบบ ตัวสีกรมเมื่อกี้ ตัวนี้หายาก หายากมากตัวนี้ ตัวนี้จะแลนิดนึงครับ ของ ลักษณะนี้จะหายาก จะเป็นลักษณะ เป็นเอวยางยืด ตัวนี้เวลาซื้อมือสองเราต้อง ดูนิดนึงว่าถ้ายางมันตายยางมันเสื่อม ไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะเราเปลี่ยน เวลามาเปลี่ยนยางมันจะแกะยากมาก ผมเคยเอาไปช่างเปลี่ยนยาง รัดเอวเขาบอกว่าทำยาก เพราะว่า มันเย็บหลายชั้นแหละ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำเพราะมันทำยาก ตัวนี้มีซิปด้วย แต่ว่า ได้แค่รูปอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ มันจะติดตรงนี้ เป็นลักษณะซิปเป็นอย่างนี้ ตัวนี้แปลกดีสวยดี ตัวนี้จะผ้าหนานิดนึง มาดู detail ด้านใน ไซส์ M ไซส์ M ก็ประมาณ32ถึง34 35 นะครับ เหมาะสำหรับคนเอวประมาณนั้น เอวก็ใกล้ พอๆกับตัวสีกลมเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายบอกเป็นไซส์ M ผ้าลินิน 100% นะครับ detail ด้านใน ไอ้ตัวนี้จะเป็น classic fit classic fit กับ ตัวนี้ขาจะกว้างกว่า ทรงจะหลวมกว่า ตัวสีกลมที่เป็น straight fit นะครับ ตัวนี้จะหลวมๆกว่า ขาอะไรจะไม่รัดต้นขา จะใส่สบายกว่าตัวสีกลมอย่างดีครับ ตัวนี้ผ้าจะหนากว่า สีกลมนะครับ ด้วยความที่เป็นสีขาวด้วย ผมมองว่าเป็นสีขาว ผ้าหนานิดนึง แต่ก็เด้งดี ครับเนื้อเด้งดี ผ้าสีขาว เนื้อเด้งดี สีขาวผ้ามันจะหนา เพราะถ้าบางมันจะเห็นกางเกงในเรา เวลาเราใส่มันจะดูไม่เรียบร้อยนะ แต่ตอนนี้ มาดู detail ด้านนอก เป็นกระเป๋าลักษณะนี้ กระเป๋าข้าง ตัวนี้จะไม่มีกระเป๋าตรงนี้นะ มีตรงนี้ มีกระเป๋า เชือกจะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้สวยเลย หายากด้วย ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนมากจะเห็นแบบเหมือนตัวสีกลม ผมได้มาอยู่ตัวสีขาว ผมขายเข้าไปแล้ว มันจะเป็นแบบสีกลมเมื่อกี้ครับ ผมขายไป เพราะว่าอยากเก็บตัวนี้ดีกว่ามันแปลก นะครับ อันนี้เรามาดู detail ด้านหลัง ตอนนี้จะเป็นโลโก้ลักษณะนี้โชว์ด้านหลังนะครับ กระเป๋าหลัง อันนี้ผ้าสวยมากเลย ตอนนี้ยังสภาพยังดีมาก ใหม่ขาวจั๊วเลยครับ สวยเลย ตัวนี้ ตะเข็บอะไรเย็บเก็บงานเรียบร้อย ตอนนี้ตะเข็บสวยนะครับ ตะเข็บผ้าจะหนา แต่ก็ไม่หนามากใส่สบายนะครับ ตัวนี้สวยชอบมากเลย สีขาวใส่ง่าย ใส่กับเสื้อโปโลสีอะไรก็ได้นะครับ ผ้าเด้งมากเลยให้ดู แต่ไม่รู้ลินินอะไรนะครับ ไม่แน่ใจ เขาไม่ได้บอกเป็นผ้าลินินจากที่ไหน จะบอกลินิน 100% อย่างเดียวนะครับ กางเกงลินินของโปโลมือสอง ราคาแรงนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มันหายากด้วย มันเป็นสินค้าหายากด้วย ถ้าเป็นผ้าคอตตอนทั่วๆไป คอตตอนทวิลทั่วๆไป ราคาก็ไม่สูงมากสำหรับกางเกงขาสั้น แต่ถ้าเป็นผ้าลินิน ไม่ว่าเป็นเสื้อเชิ้ตหรือกางเกง ราคาสูงครับมือสอง ตัวนี้ถ้าเป็นมือสองขาย วันก่อนผมขายไปตัวนี้ 990 สีขาวเงี้ย ขายไป 990 ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณนั้นแหละผมว่า 990 890 หรือว่าพันต้นๆแล้วแต่เพจ ซึ่งผ้าลินินคนจะนิยม มันทำให้ราคาสูงนิดนึง มันหาของมีน้อยนะครับ เป็นผ้าลินินลักษณะนี้ แล้วมันใส่สบายด้วยสวยด้วย ผ้าเด้งมากเลยสวย แนะนำครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่กางเกงขาสั้น ผ้าลินินเหมาะมากกับอากาศบ้านเราใส่สบาย แนะนำครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมมาซื้อมาหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ผมประมูลมาไอ้ตัวนี้ประมูลมาตั้ง2ตัว ประมูลมาจากในเพจขายเสื้อผ้ามือสอง ผ้าลินินสวย แต่งตัวง่ายสบายสบายใส่ไปไหนก็ได้สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม